สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดตัวข้างบนตัวที่3ค่ะ เพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆ ท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปใหม่ๆ หรือว่าคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะก่อนจะไปติดตามรับฟังดวง ขออนุญาตเตือนนิดนึงนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะ ดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวง อย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงค่ะ และข้อนี้ก็สำคัญไม่น้อยเช่นเดียวกันนะคะ นี่เป็นดวงรวม เราดูแบบมุมกว้างค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแจ้งนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎ คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ คลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวค่ะ ชาวราศีกรกฎมาเริ่มฟังกันเลยนะคะ ว่าดวงชะตาของท่านช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคมปี 64 นี้นะคะ ช่วงระยะเวลานี้จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้าง จะดวงดีมีเงินเข้า การงานจะราบรื่นดีไหม สุขภาพร่างกายมีดวงป่วยไข้ไม่สบายหรือไม่นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นในช่วงนี้ขอเริ่มที่การงานก่อนเป็นอันดับแรก และเดี๋ยวโชคลาภ สุขภาพร่างกาย การเงินจะบอกให้เป็นลำดับถัดไปนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะ มีกิจกรรมให้ทำเพิ่มมากขึ้นค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้จะเรียกได้ว่าชีพจรรองเท้าก็ไม่ผิดนักนะคะ มีเหตุให้ต้องเดินทางไปนั่นมานี่บ่อยครั้ง และจะได้เดินทางบ่อย แม้แต่ท่านไม่มีงานทำอยู่บ้านนี้ล่ะค่ะ ก็จะมีเหตุให้ออกจากบ้านบ่อยครั้งค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ และช่วงนี้จะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้น จะได้พบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตานั่นเองนะคะ ซึ่งก็เกิดจากงานเป็นหลักค่ะบางท่านช่วงนี้นะคะ มีดวงจะต้องเดินทางไปติดต่อเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญต่างๆนะคะ ทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินค่ะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่ทำอาชีพส่วนตัว พ่อค้าแม่ค้าขายอาหารขายของกินของใช้นะคะ หรือไม่ก็เครื่องประดับตกแต่งบ้านแต่งสวน ช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากท่านเพิ่มช่องทางการขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ หรือว่าใช้สื่อต่างๆให้เป็นประโยชน์ หรือว่าปรับเปลี่ยนการขายบ้างนะคะ ปรับเปลี่ยนการขาย ช่วงนี้ท่านจะได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะคะ หากท่านขายแบบเดิมๆ ไม่ยอมปรับเปลี่ยนอะไรเลย ขายไปวันๆ ท่านจะอยู่กับที่ หรือไม่ก็บางท่านถึงขั้นที่ว่าแย่เลยก็มีนะคะ แต่หากท่านนั้นตัวท่านเองยอมเปิดใจ ลองปรับเปลี่ยนการขาย จัดโปรโมชั่น โปรโมทสินค้า เปลี่ยนแพ็กเกจ ปรับปรุงร้านค้าให้ดูดี ให้สะดุดตานะคะ รับรองค่ะได้ผลเกินคาดทำเท่าที่ท่านสามารถทำได้ก็ได้นะคะ ปรับปรุงตามที่ท่านสะดวกหรือทำตามต้นทุนที่ท่านมีค่ะ ขอเพียงแค่ปรับเปลี่ยนหรือว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ลองดูนะคะ ท่านสะดวกแบบไหนทำเท่าที่ทำได้อย่างที่บอก แต่ว่าอย่าขายไปวันๆเหมือนเดิม ดังเช่นที่ผ่านมานะคะ และอยากจะแนะนำค่ะ ให้ใช้โลกโซเชียลออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะคะ ยุคนี้เขาทำยังไงแล้วปัง เขาทำยังไงแล้วรวย ลองทำตามเขาดูค่ะ ลองศึกษาเส้นทางใหม่ๆ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะคะ แม้แต่ท่านที่ทำงานประจำค่ะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ให้โชว์ศักยภาพให้เต็มที่ โชว์ฝีมือให้เต็มที่ อย่าทำงานไปวันๆนะคะ มีไอเดียอะไรดีๆ ให้นำไปเสนอหัวหน้าหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ อย่าเงียบอย่าเก็บตัวค่ะช่วงนี้ อย่าทำงานไปวันๆนะคะ เน้นย้ำ เพราะว่าดวงงานของท่านเริ่มที่จะดีขึ้นนะคะ ตัวท่านเองก็ต้องขยันโชว์ฝีมือโชว์ไอเดียด้วยในช่วงระยะเวลานี้ อย่าเอื่อยเฉยค่ะ เพราะว่าจากนี้ไปผลงานของท่านจะเป็นตัวตัดสินว่าท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหม ท่านจะได้ขึ้นเงินเดือนหรือไม่ ท่านจะได้รับพิจารณาเพิ่มโบนัสไหม จะได้รับพิจารณาเพิ่มเงินพิเศษไหม มันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้มีคนคอยจับตา หรือว่าดูการกระทำของท่านอยู่นะ หากท่านทำดีท่านจะได้ดีค่ะ หากขยันไม่ขี้เกียจไม่ขาดลามาสาย ให้ใครให้ทำอะไร ให้ทำ ผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานอะไรมาในช่วงระยะเวลานี้ ให้ทำงานให้เต็มที่อย่าเพิ่งบ่นหรือว่าอย่าไปโต้เถียงนะคะ ชาวราศีกรกฎนี่จะแปลกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าไม่ถูกใจไม่พอใจ เขาจะรีบพูดทันทีหรือว่าจะเถียงณตอนนั้น เรียกได้ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันเลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้อย่าเพิ่งเถียงอย่าเพิ่งบ่นค่ะ ไม่ว่าท่านจะชอบหรือไม่ชอบ ให้เก็บเอาไว้ในใจจำเอาไว้นะคะ ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ ท่านกำลังเปิดโอกาสให้นะ ผู้หลักผู้ใหญ่กำลังเปิดโอกาสให้ หรือว่ากำลังทดสอบอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในตัวท่านเองอยู่นั่นเองนะคะ ที่ผ่านมาค่ะ มักจะอยู่นอกสายตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ ผลงานของท่านโดดเด่นนะคะ แต่โดนมองข้าม ช่วงนี้ดวงงานเริ่มจะดี ผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุน ให้ขยันขยันเข้าไว้ ไม่ว่าท่านจะทำงานประจำ หรือว่าอาชีพส่วนตัวก็ตามนะคะ มีไอเดียอะไรดีๆให้ในช่วงระยะเวลานี้ให้ลงมือทำค่ะ อย่าแค่คิดในใจจงนำมาปฏิบัติ งานจะทำให้ท่านเป็นที่จับตาของคนทั่วไป งานจะทำให้คนพูดถึงท่าน งานจะทำให้คนพูดถึงท่านเพิ่มมากขึ้น งานจะนำชื่อเสียงมาสู่ตัวท่านเองนะคะ หรือว่างานจะทำให้ท่านนั้น มีเส้นทางใหม่ๆ ในการขยับขยายงานของท่านด้วย เช่นเดียวกันโดยเฉพาะใครที่ทำมาค้าขายนะคะ ช่วงนี้หากอยู่ในช่วงหากท่านนั้นขยันไม่อยู่นิ่ง ลองคิดหาไอเดียดีๆทำยังไงช่วงนี้เขาดังทำยังไงเขาปังเขารวย ลองนำมาปรับใช้ดู แล้วท่านจะขอบคุณความพยายามของตัวท่านเองค่ะ เอาล่ะทีนี้ก็มาที่การเงินกันบ้างนะคะ ช่วงนี้จะมีโชคมีลาภเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีกรกฎมีดวงจะได้เงินแบบที่คาดไม่ถึงนั่นเองนะคะ บางท่านจะได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หากพื้นฐานดวงดีๆท่านมีจริงๆนะคะ เงินจากตรงนี้แต่ว่ามีไม่มากนะ แต่ว่าบางท่านได้เงินจากการทำมาค้าขายได้ผลกำไรโดยที่ท่านนั้น โดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงค่ะ บางท่านได้เงินจากการเจรจาขอกู้ยืม บางท่านก็ได้เงินจากการลงทุนนะคะ คือจะมีเหตุให้ได้เงินมานั่นเองนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ และบางท่านมีดวงจะได้ของชิ้นใหม่เข้าบ้านด้วยนะคะ เป็นอันว่ารายรับมาใช่ไหมคะ รายจ่ายก็ต้องมีค่ะ รายจ่ายช่วงนี้โดดเด่นมากๆ ท่านจะหมดเงินไปกับรถไม่มากก็น้อยนะคะ จะหมดเงินไปกับการเดินทาง จะหมดเงินไปกับการช่วยเหลืองานสังคมกินเลี้ยงสังสรรค์เพื่อนฝูงญาติพี่น้องค่ะ ช่วงระยะเวลานี้สรุปนะคะ เรื่องของการเงินค่ะ ถึงแม้ว่ารายจ่ายของท่านจะเข้ามาเยอะก็จริงนะคะ แต่ว่าตัวท่านเองจะมีเงินให้ใช้จ่าย หมุนเงินได้อย่างแน่นอน มีกินมีใช้ ไม่ขัดสนหรือว่าท่านจะไม่อับจนหนทางเรื่องของการเงินนะคะ และที่สำคัญมีดวงจะหมดเงินไปกับการดูแลรักษาสุขภาพข้อนี้ขอเตือนนะคะ ของบุคคลภายในบ้านด้วยนะ ข้อนี้ระมัดระวังให้มากๆ ฉะนั้นให้วางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะคะ โชคลาภบางท่านจะมาในลักษณะของข่าวดีนะ ข่าวดีจริงๆนะคะ ได้รับเรื่องราวที่ทำให้ท่านนั้นชื่นอกชื่นใจ หรือว่าโอ้มันเป็นข่าวที่ได้ฟังแล้วทำให้ท่านสามารถยิ้มได้นะคะ หรือมีคนคอยช่วยเหลือนั่นเองค่ะ นี่คือโชคลาภของบางท่านมันจะมา แต่ละท่านจะมาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนถึงท้ายคลิปขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของท่านเป็นสำคัญนะคะ ช่วงนี้ใครที่มีคู่ก็พยายามอย่าถือสาคำพูดหรือว่าการกระทำของคู่ครองนะคะ จะได้ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ ช่วงนี้คู่ครองของท่านดูจะหงุดหงิดหงุดหงิดนะคะ เพราะว่าตัวของเขาเองเหมือนกับว่ามีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เขานั้นไม่ได้พูดคุย หรือว่าไม่ได้ปรึกษาหารือกับท่านนั่นเองนะคะ เอาละค่ะมาที่สุขภาพของท่านกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัว กระเพาะอาหารกำเริบนะคะ ท้องอืดแน่นท้อง ขอให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพให้ดีๆนะคะ โดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับลำไส้นะ ช่วงระยะเวลานี้จะทำอะไรหรือว่าจะทานอะไรก็ให้ระมัดระวังนิดนึงค่ะขอเอาใจช่วยนะคะชาวราศีกรกฎให้ท่านโชคดีดวงเฮงหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะไม่ว่าท่านจะอยู่ณหนแห่งใดขอให้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะถึงแม้ว่ากำลังจะตกยากตกระกำลำบากก็ขอให้พบเจอกับคำว่า อัศจรรย์ให้มีมือที่มองไม่เห็นยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะให้ท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยนะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยมีข้อสงสัย อยากสอบถาม ก็เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะคะหรืออยากจะให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงณตรงไหน พูดคุยเป็นยังไงบ้างก็อย่างที่บอกเลยค่ะร่วมพูดคุยร่วมเม้นเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ